สวัสดีครับมาพบพ้อผมเป็นเช่นเคยนะครับ บ่าวเตเมหรือว่า ตัวเล็กนะครับ มื้อนี้ คือเก่าครับอาหารจานเดียว มาครับกินข้าว มื้อนี้ได้ ข้าวสวยครับ น้ำพริกปลาทูอาจารย์ดี เอามากินกันได้ รส มาเด้อพี่ๆน้องๆ ทางไกลทางไกล จวดกันรวด มาครับกินข้าวกัน น้ำหน่อยนะครับ ลองขวาแล้ว เป็นไงฝืนๆในวันนี้ มาเด้อครับพี่น้องทางไกลทางไกล มากินของกันครับ จวดต้นมัน ยาวเดี๋ยวเฮา เพื่อที่ได้กินข้าวเต็มมือพี่น้องเอ้ย เป็นสวย ยุ่งก็หลายหลายวงผมอยู่ บ้านหามผม ไปได้รถอยู่นี่ จับมาลาบเดือดจากมือซะบ้าง พี่น้องทางบ้านได้ยังกินเนาะครับ คอมเมนต์เข้ามานี่นะครับ ยังกินเนาะ นี่คนไทยเอิ้นข้าวสวย แต่คนอีสานเอิ้นข้าวเจ้าครับ บ่สมชื่อครับ กินแต่ข้าวเหนียวแล้วกินข้าวเจ้า เป็นบ่ม่วนคอเลยบุ ลองปล่อยข้างในกันนะ โอ้ แปลงเป็นคนไทยนี่มันยากตัวเลย แปลงเป็นคนไทยมื้อเดียวมันก็ได้ ยุงหลายคักพี่น้อง แต่ละมื้อบ่เฮ็ดหยังดอก ตบแต่ยุง
ใบอันนั้น วันที่ 28
แม่นหยังครับ
ใบอันนั้นนะ ใบรอบสองนะ มื้อนั้นฉีดปลวกมันเป็นใบแรก ขึ้นนโยบายที่แรก รอบที่สองวันที่ 28 ติดอยู่หน้านิติน่ะ เป็นวันอิหยัง เฉลิมพระชนมพรรษา วันหยุดดิ
บ่
อันที่เฮายื่นให้ตัว ให้ตัวไปวางไว้ป้อมหน้าหม่องไหนก็ได้นี่
บ่ได้บอกผมดิ
หึ
ไม่ได้บอกผม
อ๋อ มื้อนั้นนี่
ไม่ได้ บอกตอนนี้
มือมาพอเหมือนกับมืออันมือเขาแจกปวกไง
นั่นละไม่ได้บอกผม
หึ บ่ได้บอก
ไม่ได้บอก
บ่ได้บอก คือเขาบอกอยู่ บอกเพิ่นว่ามาสองใบดิ
อะไรครับ มอไซค์ จอดข้างๆนี่ก็ได้ครับ ครับ
ไอ้ที่ว่าอยู่ซ่อน โอ้อันนั้นเนาะทางซ่อนน่ะเขาว่าอันนั้นเด้เนาะว่าอิหยังก็ ว่า อัน อิหยังก็สกอตเทปนี่เนาะ สกอตเทปเอามาติด
แม่น
ที่บอกมื้อนั้นเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้มาสอง
ใส่แล้วเอาไปแบบเก่าเด้อยังว่าอยู่สกอตเทป
อัน แต่ว่า สองใบมาอ่านเบิ่งนำเพิ่นอยู่ ว่าเอ้ยวันหยุดนี่ว่า วันที่28เพิ่นติดแล้วอยู่นี่ติเดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน คล้ายๆกับเพิ่นเอามา เดี๋ยวเฮามันติด ก็เลยว่าติดตัวนี้ก่อนติดตัวนี้แล้วจะค่อยติดตัวนี้นะเพราะว่าติดตัวนี้สอดความหมายเนาะมื้อนั้นเนาะเอาตัวนี้สอดลงในช่องช่องช่องตัวนี้มาติดซ้อนเนี่ยเขาก็ต้องติดแบบนี้ ถ้าเอามาตอนนี้เขาเอาตัวปวกออกเอาตัวเสียบเดี๋ยวไปถามเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดงานก่อน มื้อนี้มื้อนั้นเพิ่นได้เอาให้บ่ปรากฏว่า แต่เพิ่นเอาให้แล้วบ่แฮงจะไปวางใส่ บ่แม่น เฮาก็บ่ได้เอาไปใส่เนาะมีแต่ปวกนั่นแม่นบ่แม่นบ่ มีแต่ปวก
บวก ฉีดบวก วันนั้นนะ
ใบอีหยังเฮาได้ไปวางไว้หั่นบ่ว่า วางไว้ป้อมบ่เห็นบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปละ